ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆ เราอยู่กับรถพอเพโท นี่รถตักดินนะครับ อืม ออกมาเลยครับ คิงคอง แบคิโอซอรัส elephant นี่ก็คือแบคิโอซอรัสอีกหนึ่งตัว ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส buffalo ช้างแมมมอส เด็กขี่จักรยานเอ้ย เด็กขี่มอเตอร์ไซค์ สุนัขสีเขียว โอ้ยกล้อยกล้อครับ ยกล้อ สองตัวสุดท้ายพริกหมู ตัวนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ สีชมพู โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย